วันนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากนครราชสีมานะครับ ปลายทางของเราก็อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาด ขายผลไม้นะครับ กลางดงอำเภอปากช่องนะครับ ก็มาแวะให้ลูกค้าซื้อของฝากกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับณจุดนี้นะครับ ของฝากก็มีทุกอย่างนะครับ มีทั้งน้อยนานะครับ มีโคราชนะครับ ข้าวโพดหวานนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดกลางดงนะครับ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถบัสรถทัวร์นะครับ จอดให้ซื้อของฝากกลับบ้านกันนะครับ มีเหล้าอูก็มีนะครับเหล้าอูใครขอเหล้านะครับ ก็มี เป็นไหอย่างนี้นะครับ ของฝากทุกอย่างนะครับ ขนมโมจิอะไรก็มีนะครับ ปลาส้มกำนันจุนหมูยอมีครบหมดนะครับ ตรงนี้แหนมสดก็มีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแหนมเห็ดมาจาก วังน้ำเขียวนะครับ ตลาดผลไม้กลางดงนะครับ รถเราจอดอยู่นู่นนะครับ ออกจากตลาดกลางดงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง กลับกันนะครับ ที่เราถึงมวกเหล็กนะครับ ตอนนี้นะครับลงเขามวกเหล็กนะครับ